หมอที่เขารักษาผมเขายังไม่เชื่อเลยว่าจะรอดเนาะเขาก็ว่าที่เขาเจอมาส่วนมากมันไม่รอด
อา อา อะฮะ อา
เพราะว่ามันหนัก เขาบอกโอ้โห
ครับ
ใส้ขาด ใส้ขาดสองท่อน มันขาดสอง
อือฮึ
ไส้ใหญ่ไส้เล็กอ่ะมันขาดขาดทั้งสองอ่ะ
อืม
ผมกินผมฉันอะไรไม่ได้อ่ะหกเดือนเลยนะเขาไม่ให้ฉันเลยนะไม่ให้กินอะไรเลยนะ
โอ้
เขาให้แต่น้ำเกลืออย่างเดียวครับ
ครับ
พอแผลเรามันเริ่มจะหายมันหิวอ่ะมันหิวน้ำมันอยากกินน้ำอ่ะ
อืมอืมอือฮึ
แต่เขาไม่ให้กินพอตอนนี้เขาให้กินได้เขาไม่ได้ให้เราดูดปุ๊บปั๊บปุ๊บนะเขาจะทำเหมือนเราหยอดเนี่ย
อืม
เขาหยอดให้กินทีละหยดเนี่ยให้
อือฮึอืมอาๆๆครับ
สภาพลำไส้มันปรับ โอ้อย่างทรมานครับทรมานมากๆโอ้คิดโอ้โหกู ไม่เอาอีกละ
อันนั้นเดี๋ยว
ทรมานดามเหล็กตั้งแต่อายุสิบเก้า
ตอนนี้สี่สิบ
สี่สิบเอ็ดตอนเนี้ย
สี่สิบเอ็ด
ครับ
พระอาจารย์เป็นอะไรถึงใส่เหล็ก
สี่สิบ ก็ไปเก็บเงินดอกรถล้มหลับใน
เก็บเงินดอก
ครับไปเก็บอยู่
โดนก็ตี
สกลนครก็ไปกินเหล้าตั้งแต่
ครับ
เย็นจนถึงเช้าพอเช้ามาก็ออกไปเก็บเงินอย่างเงี้ยไม่ได้นอน
อือฮึ อืม อือฮึ
ก็ไปกับเพื่อนนี่แหละก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ย
นี่
กูง่วงว่ะมึงขับดิเพื่อนเพื่อนน่ะเพื่อนเพื่อนน่ะ
อืม อืม
บอกเออมึงขับต่ออีกสักหน่อยอ่ะ
อืม
ก็เลยขับขับไปตรงนี้ตาน่ะมันลืนอยู่แต่ข้างในน่ะมันวูบ
อ๋อ
วูบไปแล้วมันก็ไปเลยนะแต่ว่าแต่เพื่อนผมนี่ไม่เป็นไรเลยนะ
อืม อ้าว
แม้แต่รอยถลอกก็ไม่มี
เออ
แต่ผมเนี่ยเป็นหนักอ่ะสลบไปเก้าวัน
ครับ อืม
ก็ ไส้ขาด
สลบเก้าวัน
ก็ไส้ขาดขาหักสะบ้าสะโพกหลุด
อืม
แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันร้าวนี่
ตรงเอว
ผมอยู่ อ่ะผมอยู่โรงพยาบาลปีนึงอ่ะ
จักหลอดมาทำไมเนาะ
อะฮะ
ปีนึงเต็มๆอ่ะอยู่โรงพยาบาลกินกินหมอกินพยาบาลเขาจำได้
อา
<laughs> แกก็จำชื่อได้อะ
อา
ออกมานี่ขาวจ้วเลยออกจากโรงพยาบาล
<chuckles>
<laughs> หมอบอกโอ้ไปต้องมาอีกแล้วนะ
หนึ่งปีเต็ม
ครับก็ ผ่าตัด
ๆอืม
ลำไส้เสร็จแล้วก็มาผ่าตัดขา
อา ครับ
พอตัดขาตีก็มานี่ไง
อืมโอ้
แล้วก็มาสบ้ามารักษาสบาย
ทั้งเกือบทั้งร่างเลยอะ
ครับ ฝั่งเนี้ยเยอะฝั่งเนี้ยเล็กเยอะ
อะฮะ
<laughs> ตอนรถที่มันชนหลักลายอ่ะ
อืม
ลำไส้มันขาดใช่ไหมล่ะลำไส้มันขาดทีเนี้ยผมน่ะหิวน้ำ
อืม ครับ
อันเนี้ย คนที่เขาพาไปส่งโรงพยาบาลน่ะเขาไม่รู้เขาเอาน้ำให้กิน
อืม
พอเอาน้ำให้กินแล้วมันช็อก
อืม
มันช็อกไปเลย
อือฮึ
หมอเขาไปปั๊มหัวใจเขาพูดนะก็ปั๊มหัวใจขึ้นแล้วเขาก็
อืม
เขาก็ผ่าตัดลำไส้
อืม
เขาก็บอกว่าถ้าเกิดสิบวันไม่ฟื้นก็ทำใจ
งั้นมา
แต่
อืม
นั่ง
มันฟื้นวันที่เก้าพอดี
กูก็หมอไป
<laughs> ชีพจรอะไรมันก็เต้นปกติแต่ว่า
แลกเหรียญโยม
มัน
ครับ
มันไม่นี่อ่ะแบบร่างกายมันเหมือนแบบจะไม่ค่อยตอบสนองอ่ะตอบบ้างไม่ตอบบ้างอะนะ
อืม อือฮึ อืม
หมอเขาก็ว่า
อืม
หมอเขาก็บอกพ่อบอกแม่แหละให้ทำใจถ้า
ครับ
ถ้าถ้าสิบวันที่สิบยังไม่ฟื้นสิบเอ็ดไม่ฟื้นก็ทำใจเลยเขาจะถอดออก
อืม
พอเก้าวันมันขยุกขยิกตัวได้ เหมือนว่าเราเริ่มตอบสนอง
ครับ
แต่
อืม
อยู่โรงพยาบาลปีหนึ่งเต็มๆ
นี่พระอาจารย์อ่าดีขึ้นยังไงเพราะรักษาโรงพยาบาลมาเป็นเป็นปีแล้วใช่ไหมฮะ อ่า
ผมออกมาจากโรงพยาบาลขา ตอนนั้นลำไส้พอผ่าตัดพอผ่าตัดขาเสร็จใส่ใส่เหล็กเสร็จใส่นี้เสร็จใส่นี้เสร็จเขาให้ออกเลยให้ออกมาผมก็ไปเป่าหมอกระดูกเลย
อ่า หมอกระดูกที่ไหนครับ
ที่โคราช
โคราชอยู่ในเมืองโคราชหรือว่าอยู่
แถวบ้าน อยู่ตำบลหมื่นใบชานชานเมือง
อ๋อหมื่นไวยครับอืม
อ่าผมก็ไปเป่าเลยพอไปถึงแกก็ให้เหยียดขาเหยียดขาแกก็เลิกแกเอาแก้วน้ำเนี่ยน้ำเปล่าๆแกนี่แหละแกเอาน้ำเทใส่แก้วแกก็ อมแล้วแกก็ท่องคาถาแกก็พ่นใส่ขาแกก็ทำมือกระดึบขึ้นนอนนี่แหละให้มันต่อกัน
อ๋อกระดึบกระดึบ
อ่าแล้วแกก็บอกว่าทิ้งไม้กระเท้าเลยถ้าฮักแกจะออกค่าผ่าตัดให้
อ่า
ผมก็ทิ้งผมก็เดินได้เลย
โอ้
ครั้งแรกนั่นหมอว่าต้องประมาณหกเดือน
อืม
ถึงจะทิ้งทิ้งไม้กระเท้าที่เราเราค้ำตัวเองอ่ะได้
อืม ครับ
พอผมก็กระพลิกกระพลิกไปครั้งแรกมันก็เวียนหน้าเนาะเรานอนโรงพยาบาลนานน่ะเรา
อ่า อ่าอ่า
มันเวียนหน้าพอเราเดินมันก็จะเวียนหน้าคือจะล้มเนี่ย
ครับ
พอไปถึงแกก็จับเอ้านั่ง นั่งมันบอกเอ้ามึงนั่งนั่งหันหน้าแกให้เหยียดขาเหยียดขาแกก็ ถามว่าฮักตรงไหนฮักตรงนี้หมอดามเล็กตรงนี้ แกก็นั่งคุยนั่งคุยแกก็เทน้ำแกก็ใส่แก้วแกก็ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ท่องคาถานานไหมครับ
ครับไม่นานหรอกครับเหมือน
อ่า
ปุ๊บปั๊บปั๊บแกก็พวด
อ่า
พ่นน้ำแกก็มือคืบคืบคืบแล้วแกก็เป่าพูดเอาหาย <laughs> เดินว่ะเพื่อนผมนี่กระดูกมุ่นๆเลยหมอบอกต้องตัดก็ไปต่อแกก็ไม่เห็นตัด
เออ
ใส่แล้ว
มุ่นอ่ะมันมุ่นคือเละหมดเลย
อ่ามันมุ่น อ่ามันมุ่นหมอบอกมันต้องตัดกระดูก
หรือพ่อหมอเขาไม่ต้อง
อ่า
แกแม่เขาพาไปหาแกนี่แหละโยมอินนี่แหละ
ทำ
แกบอกไม่ต้องว่ะแกก็เป่าให้ แกก็บอกว่าอีกสามวัน ขยับมือได้อีกสามวันเขาขยับมือได้